เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Gun Girl อีกเช่นเคยนะครับผม ก็ในวันนี้ผมจะมา มีสกู๊ปสั้นๆ เรื่องเกี่ยวกับการอัดเพชร skill พวกอาวุธตราแล้วก็พวกชุดเนาะ อ่าเมื่อวานผมได้บอกในไลฟ์ไปมันเป็นเรื่องของอัดเพชร skill พวกลูกน้องหรือ family นะอ่าผมบอกแค่แค่นั้นนะเออผมไม่ได้บอกพวกเรื่องชุดเรื่องอะไรนี่บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะเออเพิ่งเริ่มเล่นใหม่หรือแบบผู้เล่นระดับกลางๆเงี้ยก็ยังสงสัยอยู่อะไรประมาณเนี้ย เออ ก็ วิธีอัดพวกวิธีอัดเพชร skill พวกอาวุธพวกเนี้ย เอเขาอัดแบบอัดยังไงนะอะไรเงี้ยแบบเขาต้องใช้ item เดียวกันอัดกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นของฟรีอะใช่ครับถ้าเป็นของฟรีนะแบบของที่ฟาร์มมาจากอีเวนต์อะเอาอาวุธชิ้นเดียวกันมาอัพแล้วถ้าเป็นพวกของแบบเป็นพวกของกาชาล่ะ <laughs> ของกาชามันก็จะมีพวกลูกอมอยู่นะ อ่าลูกอมก็จะเนี่ยแหละมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยไอ้พวกลูกอมพวกกระทาพวกแท่งกระทาเนี่ยสีสีเนี่ย อ่าแต่ละสีก็จะมีความสามารถแบบอัดไม่เหมือนกันนะแต่ละสีอะคือสีนี้อัดอาวุธชิ้นนี้ อะไรประมาณเนี้ย อ่ะเด้ง อ่าสีนี้ก็จะอัดอาวุธชิ้นนี้นะอะไรประมาณเนี้ยอย่างสีทองนี่ก็ยัดพวกตาอะไรเงี้ยสีนี่ก็ยัดพวกชุดพวกอะไรพวกเนี้ยแต่ละสีก็จะมีความยัดแตกต่างกันเนาะมันมันไม่เหมือนกันนะ อ่า อ่าผมเริ่มจากสีทองนะสีทองก็ยัดเป็นพวกตาอย่างเดียวเลยคือยัดอย่างอื่นไม่ได้คือมัน ก็คือยัดได้แค่พวกตาพวกเนี้ยสีทองนะอ่าเนี่ยยัดพวกยัดพวกตาเนี่ยยัด เนี่ยเรากดยัดปุ๊บมันก็จะขึ้นเนี่ย มันก็จะขึ้นตัวหนังสือสีฟ้าเนี่ยก็คืออันเนี้ยลูกอมเนี่ยสามารถยัดเป็น skill ติดได้ประมาณนี้เนาะ อ่าอยู่ที่ว่าถ้าเกิดยัดไปแล้วติดหรือไม่ติดนี่อันนี้ผม มันก็แล้วแต่เกมนะถ้ายิ่งแบบยิ่งมีแบบสักห้าเม็ดขึ้นไปเงี้ยแบบสูงๆแล้วมันก็จะติดค่อนข้างยากเลยนะนี่เนี่ย อ่า ไม่ใช่แบบเพื่อนๆแบบมีเพชรอยู่แล้วประมาณสักห้าหกเม็ดแล้วไปยัดอันนึงเงี้ยแบบ ทำไมไม่ติดสักทีอะไรเงี้ยดูแบบภูมิ มันก็มีโอกาสที่จะไม่ติดนะอะไรประมาณเนี้ยเออมันไม่ได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่า มันก็มีโอกาสติดอะ ยิ่งยิ่งเรามีเพชร skill อันนั้นสูงอะแบบหลายๆเพชรเม็ดขึ้นไปห้าเม็ดขึ้นไปเงี้ย โอกาสติดมันก็จะ น้อยลงเนาะอ่า มันมันอ่านี่ผมบอกไว้ก่อนนะมันมันไม่ได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออถ้าเป็นพวก แบบตาที่ไม่ไม่ไม่เคยยัดเพชรเลยอะไรเงี้ยเนี่ยแบบไม่มีเพชรเลยเนี่ยแบบไม่เคยยัดแล้วเราไปยัดเนี่ยอันเดียวมันก็มีโอกาสติดนะอ่าประมาณนี้เนาะ อ่าอย่างเช่นเนี่ยพวกตาตาก็เป็นสีทองนะพวกชุดเนี่ยพวกชุด skill พวกชุดเนี่ยชุดก็จะเป็นสีฟ้าอย่างงี้นะมันจะขึ้นมาเลย คือตัวเกมหลังๆหลังจาก patch เท่าไหร่เนี่ยผมลืมไปแล้ว เออมันก็นานแล้วล่ะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาได้อัปเดตมาใหม่ไงคือแบบ ให้เห็นได้ง่ายขึ้นว่าอันนี้ยัดอันนี้หน้าอะไรเงี้ยกดอัพปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เป็นอันแรกเลยนะว่าเป็นสีนี้อันแรกเลยเนาะ เออ ถ้าถ้าแบบกดเพื่อนๆกดยัดแล้วปุ๊บกดไปจะอัพปุ๊บแล้วมันไม่มีลูกอมกระทาเนี่ยขึ้นมาแสดงว่าแบบสีของเพื่อนๆนะคือมันหมดนะเออคือจะไม่มีอะไรมายัดแทนได้อะไรเงี้ยนะอ่าก็ต้องไปไปฟาร์มจากอีเวนต์เอาเนาะอ่าบางทีก็มีอีเวนต์มาให้แจกบางทีสองอันเงี้ยใช้แต่อีเวนต์แรกเงี้ยไปได้สีแบบอันละสองสองอันก็แล้วแต่อีเวนต์แจกเนาะเออมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละอีเวนต์อะ ส่วนจะมีเยอะมีน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่ความขยันว่าฟาร์มอีเวนต์นั้นๆทุกเวนต์ไหมอะไรเงี้ยเออถ้าขยันก็มีเยอะ เออ ถ้า เล่นบ้างไม่เล่นบ้างมันก็พอมีอ่ะเออถ้าขี้เกียจก็ไม่มีเลยอะไรเงี้ย <laughs> เออ อันนี้พวกชุดนะอ่ายัด อย่างเช่นพวกยัดชุด ถ้าเป็นพวกชุดฟรีก็ตามฟาร์มตายเว้นก็เอาชุดเดิมๆมายัดมายัดเนาะอ่ายัดปุ๊บมันก็เพชรมันก็ขึ้นเหมือนกันอ่าแต่พวกของกาชาก็ อย่างพวกชุดกาชาอะไรมาเนี้ยแบบหรือแลกแต้มมั่วมาเงี้ยก็ใช้ลูกอมมานี่ยัดแล้วกันเนาะเออ แล้วแต่ถามว่าอันยัดชุดไหนมันควรยัดไอเทมไหนแบบยัดคุ้มไหมอะไรเงี้ยแบบก็แล้วแต่เพื่อนๆนะแล้วแต่ความชอบอะ ชอบชุดไหนแบบอันไหนมันน่ารักอันไหนมันดูเท่ดูสวยและใช้งานได้แบบ โอ พี สำหรับเพื่อนๆก็ก็ยัดไปเถอะ เอออันนี้ก็แล้วแต่เนาะมันแต่ละคนมันยัดไม่เท่ากันนะ แต่แต่ถ้าเป็นพวกตาพวก damage หรือเป็นพวกยา buff เนี่ยขอแนะนำให้มีสักห้าเม็ดนะเออแบบถ้าอยากจะลุยเว้นอะไรเงี้ยเว้นแบบโหดๆอะอยากจะพอผ่านได้อะไรเงี้ยนะ อ่า ถ้ายัดเพชรสักห้าเม็ดเออ damage มันก็จะเหมือนมันก็จะขึ้นมาอีกหน่อยพวกยา buff เงี้ยเนาะเออเหมือนปลดขีดจำกัดของ item ชิ้นนั้นอ่ะอ่า เพราะว่า มีหลายคนแบบที่เขาไม่ผ่านเว้นนะเขาเขาก็มีของตามที่แบบ ลงทุกอย่างเงี้ยเขาก็จัดตามทุกอย่างเงี้ยแต่แบบทำไมเขาผ่านไม่ได้อะไรประมาณนี้คือ damage มันห่างไงคือ damage มันต่างกันเยอะ คือคนที่แบบคนที่มีเพชร skill อย่างน้อยยา buff เนี่ยคนที่มีเพชร skill สักห้าหกเม็ดเนี่ยกับคนที่ไม่ยัดเพชรเลย damage มันต่างนะ ความเห็นความต่างของ damage นี่เห็นเลยนะ ถ้าเล่นเว้นธรรมดามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าไปเจอเวลโหดในความต่าง damage นี่แบบเห็นผลเลยนะเออแบบอีกคนนึง ยัดเพชรอีกคนนึงไม่ยัดเพชรแต่มันก็มี damage มันก็ต่างกันแล้วอืม พอ damage ไม่ถึงมันก็ผ่านไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็ทำเวลาได้ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะ อ่าอย่างเช่นปืนกลเนี่ยปืนกลก็จะมีสีบอกเห็นไหมเอออย่างเงี้ยปืนกลพวกปืนเนี่ยก็ลองจิ้มจิ้มดูแบบจิ้มแล้วกด up ดูถ้าสีไหนมันขึ้นแสดงว่าสีนั้นคือ up ได้เนี่ยมีโอกาสติดได้ไหมเนี่ยมีโอกาสติดเพชร skill หน้าอะไรประมาณเนี้ย อ่า เนี่ยอย่างระเบิดอย่างวงระบงระเบิดเนี่ยก็จะจะเปลี่ยนตามสีไปนะอ่าแต่ละสีจะไม่เหมือนกันนะอ่า ของแต่ละอย่างอย่างยา buff ก็จะเป็นสีชมพูล้วนๆเลยเนี่ยสีชมพูเงี้ยอ่า มันก็มีประมาณนี้แหละ อ่าถ้ายัดไปปุ๊บขึ้นปุ๊บอ่าเนี่ยสียา buff อะไรมาเนี่ยแต่ถ้าสีเนี้ยอันนี้เพื่อนๆจะสงสัยว่าสีนี้ทำอะไรได้อันนี้มันเป็นไอ้กระทาวิเศษอันนี้มันเป็นของพิเศษอ่ะมันเป็นของจาก world boss เนาะเออเป็นของจากบอสโลกอ่ะ เอ่อผมให้ดู เนี่ยบอสโลกเนี่ยบอสโลกพวกเนี้ย เนี่ยมันจะแจกนะเออคือมันจะยัดอันไหนไม่ได้นะนอกจาก item ของบอสโลกเท่านั้นนะทุกตัวนะคือยัดได้หมด เนี่ยอย่างเช่นปืนเนี่ยก็ยัดได้พวกชุดเชิ้ตของบอสโลกใช้ ใช้ลูกอมมันเนี่ยยัดได้อ่า แต่ถ้าเราจะแลกอมเนี่ยไปยัดของพวกกาชาหรือของที่เราใช้แบบ ไม่ใช่ของ World Boss คือมันยัดไม่ได้นะคืออันนี้มันยัดได้แต่ของบอสโลกเท่านั้นนะ อ่า หวังว่าจะเข้าไม่งงเนาะ อ่าก็คือยัดแต่บอสโลกเนี่ยอันนั้นอะ บอสโลกก็ถามว่ามีอันไหนควรที่จะยัดไหมก็แล้วแต่ความชอบนะเออบางคนก็ชอบ ก็แล้วแต่หรือจะเก็บไว้ก็ได้เผื่อมีของดีๆมาอะไรเงี้ยนะ อันนี้ผมก็ไม่เคยยัดเหมือนกันนะ ผมก็ยัดนั่นแหละแต่ยัดไม่เป็นบางอย่างอาที่ผมยัดก็จะเป็นพวกปืนกลอะไรเนี้ยเนาะแล้วก็ตาเนี่ยเอาไว้ใช้พวกลุยหอนรกแล้วราวๆนี้เนาะแต่ หอนรกแพทหน้ามาก็ไม่น่าไม่น่าจะใช้แล้วล่ะเพราะว่าน่าจะเป็น item ชิ้นอื่นแทนนะ เพราะว่าหอนรกรอบใหม่ๆมอนมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย buff หอนรกมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะอ่า item ชิ้นนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรประมาณนี้ ก่อนก่อนที่ผมจะลาจากคลิปนี้ไปไว้เจอกันก็ผมมี บอสใหม่ที่จะมาให้มาบอกนะเอออันนี้คือเป็นบอสชิลินนะเออเป็นบอสประจำเป็นบอสประจำไอ้ รายอาทิตย์เนาะใช่ว่ารายอาทิตย์เปล่าไม่รู้นะ เออคือมาเปิดให้ น้องน้องเปิดให้เข้าไปฟาร์มของแล้วนะ สิ่งที่ต้องหาก็น่าจะมีพวกน้ำยาที่แหละเออน้ำยาเนี่ยอันนี้ติด meta อยู่นะน้ำยานี่เล่นดีนะ อ่าใครใครที่ชอบเล่นสายน้ำยาหรือมีตาคาวาก็ เพลิดเพลินกับน้ำยานี้ได้เลยบอกเลยสนุกมากถ้าเล่นน้ำยาเนี้ย ถ้าใครมีพวกตาถ้าใครมีตาลูมินัสอ่ะก็เล่นได้สบายเลยเล่นสนุกมากนะเออน้ำยาเนี้ยควรไปฟาร์มนะ ฟาร์มฟรีวันละสามหนสามวันก็ได้โดยไม่ต้องเล่น star มันมีฟาร์มแบบให้ลงฟรีวันละสามรอบเลยประมาณนี้เนาะก็ลงฟาร์มทุกวันทุกวันวันละสามรอบสามรอบแล้วก็แบบ ได้ item ที่ซ้ำๆมาก็เอามายัดเพชร skill เนาะเดี๋ยวมันก็ติดมันเองอ่ะไปยัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มถ้าขยันฟาร์มนั่นนะอ่าได้เวลด้วยนะอ่า อันนี้ก็น่าจะเคลียร์ไปหนึ่งประเด็นแล้วนะในคลิปนี้ผมจะไม่พูดเรื่องยัดไอ้เพชรของแฟมิเลียเนาะเพราะผมพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะในไลฟ์ก็ไปย้อนดูกันได้นะ อ่า ส่วนในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ่า อันนี้เป็นสกู๊ปสั้นๆเพื่อแบบไม่ให้คนงงนะว่าเออจะต้องใช้อะไรยัดเพชร skill อะไรประมาณนี้ ยัดอันไหนคุ้มอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆอวยอันไหนก็ยัดไปเถอะ ถ้าชอบนะยัดไปเลย แต่พวกตาออ damage ก็ พวกยา buff กับตาออ damage นี่ควรมีสักห้าเม็ดนะเพชร skill อะทั้งบนทั้งล่างเลยเออ เพราะว่าเอาไว้ลุยเวทโหดได้แบบมันก็พอให้ช่วยผ่านได้เพราะมันเหมือนมันปลดขีดจำกัดของ item อ่ะอ่ามันก็มี damage ขึ้นมา ก็วันนี้คงไม่มีอะไรเนาะก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ